สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม Red Moon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Collection หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี สองพันสิบสอง เมื่อลูกสาวของเศรษฐีคนหนึ่งถูกฆาตกรจับตัวไป เขาจึงส่งทีมค้นหาบุกไปยังที่กบดานของมัน แต่แล้วความสยองก็ได้เกิดขึ้น เพราะที่นั่นฆาตกรก็กำลังรอเหยื่อที่จะบุกเข้ามา เปิดมาที่เอเลนาสาวหูหนวกที่ต้องใช้เครื่องช่วยฟัง เธอกำลังโทรไปหาไบอันแฟนของเธอถึงเรื่องที่เขานัดเธอเอาไว้ แต่ไบอันกลับบอกว่าเขาติดงานทำให้เอเลนารู้สึกเซ็ง แต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรก่อนจะวางสายไป ขณะนั้นมิสซี่เพื่อนของเธอก็โทรมาชวนไปเที่ยวผับ ซึ่งเอเลนาก็ปฏิเสธเพราะง่วงนอน แต่ด้วยความที่มิสซี่มาถึงหน้าบ้านแล้วทำให้เอเลนาต้องยอมไปด้วย เธอรีบแต่งตัวและลงไปที่ชั้นล่าง ซึ่งก็มีปีเตอร์พ่อของเธอกำลังนั่งดูข่าวฆาตกรต่อเนื่อง ที่ในตอนนี้ตำรวจยังจับตัวไม่ได้ แต่ปีเตอร์เขาหลับไปแล้ว เอเลนาจึงห่มผ้าให้ก่อนจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน พอมาถึงพวกเธอก็เดินหาประตู เพราะผับที่เธอมาเป็นผับลับ ซึ่งต้องใช้รหัสผ่านในการเข้า ในขณะที่กำลังสนุกสนานไปกับเสียงเพลง เอเลนาก็บังเอิญเจอแฟนของเธอที่กำลังจูบอยู่กับผู้หญิงคนอื่น เธอรู้สึกผิดหวังในตัวเขามากที่โกหกว่าทำงาน แถมยังนอกใจเธออีก ด้วยความโมโห เธอจึงชกหน้าของไบอันก่อนจะเดินเข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำ แต่แล้วจู่ๆเธอก็สังเกตเห็นกล่องสีแดงวางอยู่กลางห้อง เอเลนาจึงเดินเข้าไป เธอได้เปิดกล่องออก ทำให้กับดักที่ฆาตกรวางเอาไว้ทำงาน แต่ก็ยังโชคดีที่อากิน พระเอกที่โดนจับไปในภาคที่แล้ว ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในกล่องช่วยเธอไว้ทัน แต่การเปิดกล่องของเอเลนามันส่งผลทำให้กลไกของกับดักขนาดใหญ่ที่อยู่กลางผับทำงาน ใบมีดนับร้อยสับร่างทุกคนในผับจนชิ้นส่วนกระจายไปทั่ว ไบอันที่กำลังเดินหาเอเลนาเขาได้เหลือบไปเห็นกับดักที่กำลังพุ่งมา เขาจึงรีบนอนลงกับพื้น เมื่อกับดักผ่านไป ไบอันก็วิ่งไปเจอเข้ากับแฟนของเขาที่กำลังเดินออกมาจากห้องน้ำ แต่เขากลับไม่สนใจเธอก่อนจะเดินหาทางออก และไบอันก็เดินไปเตะกับดัก เขาถูกมีดที่อยู่บนผนังฟันจนเสียชีวิต เอเลนาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอจึงเดินตามหาเพื่อน ก่อนจะพบว่ามิสซี่กับคนอื่นๆได้หลงเข้าไปในกับดักของฆาตกร ซึ่งเป็นกรงขนาดใหญ่ที่บนเพดานกำลังเลื่อนลงมา มิสซี่ได้ขอให้เอเลนาช่วย แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง จนสุดท้ายเพื่อนของเธอและคนอื่นก็ถูกเพดานของกรงบีบร่างจนเสียชีวิต ด้านอากินเขาได้เอาต่างหูของเอเลนาที่หล่นอยู่มาไขกุญแจออก เมื่อเดินออกมาจากห้องน้ำเขาก็ตรงไปที่หน้าต่าง ขณะที่กำลังรื้อแผ่นไม้ เอเลนาก็วิ่งมาด้วยความกลัว แต่เขาไม่ทันจะเข้าไปช่วย จู่ๆฆาตกรก็เข้ามาจับตัวเธอ เมื่ออากินเจอฆาตกร เขาจึงหนีแบบไม่คิดชีวิต โดยการเอาร่างของไบอันผลักลงไปทางหน้าต่างพร้อมกับตัวเขา แต่อากินก็ยังโชคดีครับ เพราะจุดที่เขาตกลงมามีรถจอดอยู่ ต่อมาอากินได้รับการช่วยเหลือเขาถูกพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งพอฟื้นขึ้นเขาก็พบว่าลิซ่าภรรยาของเขาได้มาเยี่ยมเธอถามอากินว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่เขากำลังจะเล่าอากินก็เหลือบไปเห็นดอกไม้เขาจึงบอกว่าไม่ต้องซื้อดอกไม้มาเยี่ยมก็ได้ ลิซ่าก็งงกับสิ่งที่เขาบอกเพราะเธอไม่ได้เป็นคนซื้อมาเธอจึงหยิบกระดาษที่วางอยู่ข้างดอกไม้มาให้อากินอ่าน นั่นเลยทำให้เขารู้ว่าคนส่งมาคือฆาตกร เขาจึงบอกให้ภรรยารีบหนีไปที่บ้านของแม่แล้วอย่าบอกใคร หลังจากที่ลิซ่ากลับไปแล้วลูเซโลก็เข้ามาพบกับอากินเขาบอกว่าปีเตอร์พ่อของเอเลนาส่งเขามาก่อนจะเอารูปให้อากินดูว่าเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมอากินก็บอกว่าเคยเห็นเธอน่าจะยังมีชีวิตอยู่เพราะฆาตกรมักจะเอาคนที่มันชอบกลับไปด้วย ลูเซโลจึงขอให้เขาช่วยพาไปที่นั่นจากนั้นพวกเขาก็วางแผนจะบุกไปยังที่กบดานของฆาตกรโดยแพท ลิน ดี และวอลลี่จะบุกเข้าไปด้วยซึ่งทั้งหมดก็เป็นลูกน้องของลูเซโล อากินได้โชว์รอยแผลพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เขาถูกฆาตกรจับใส่กล่องทุกครั้งที่มันเลี้ยวหรือหยุดรถ เขาจะกรีดแขนตัวเองไว้เสมอเพื่อให้เขาจำเส้นทางได้ และก่อนที่จะไปอากินก็ได้เตือนทุกคนว่าสถานที่ที่พวกคุณจะเข้าไปมันเต็มไปด้วยกับดักและอันตรายมากถ้าคุณถูกจับได้มันจะทำให้คุณรู้สึกอยากตายดีกว่าต้องโดนทรมาน และอากินก็ยังบอกว่าเขาจะไม่เข้าไปข้างในด้วย พอแผนการเริ่มขึ้นลูเซโลกับพวกของเขาพร้อมอาวุธครบมือได้พาตัวอากินไปยังจุดเริ่มต้นที่โดนจับอากินก็บอกเส้นทางไปเรื่อยๆจนพวกเขาไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ด้านเอเลนาที่โดนจับไปเธอได้ส่องดูผ่านรูในกล่องและได้เห็นว่าฆาตกรกำลังตัดลิ้นชายคนหนึ่งและเอาไปดองในขวดโหลชายคนนั้นร้องออกมาอย่างทรมานก่อนที่เขาจะถูกฆาตกรเข็นออกไปจากห้อง เมื่อเห็นว่าฆาตกรมันไม่อยู่แล้วเอเลนาจึงฉีกเอาเสื้อมาทำเป็นบ่วงแล้วหย่อนออกไปจากกล่อง เธอค่อยๆขยับจนบ่วงคล้องเข้ากับตัวล็อกจากนั้นเธอก็กระชากจนเปิดออกไปได้ขณะที่กำลังหาทางออกไปจากห้องเธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนออกมาจากกล่องใบหนึ่งเอเลนาจึงเดินไปเปิดเธอตกใจมากเพราะภาพที่เห็นคือชายคนหนึ่งถูกจับไว้ในกล่องซึ่งดูเหมือนเขาจะเสียสติไปแล้วจู่ๆก็มีเสียงฆาตกรกำลังจะเข้ามาในห้องเธอจึงรีบไปหลบฆาตกรที่เข้ามามันพบว่าเอเลนาไม่อยู่ในกล่องแล้วมันจึงปล่อยแมงมุมที่อยู่ในขวดลงพื้นเพราะมันคิดว่าเธอคงซ่อนอยู่แถวนี้แมงมุมที่ถูกปล่อยนับสิบตัวก็เดินไปทั่วบางตัวก็เดินไต่ไปตามร่างกายของเธอเอเลนารู้สึกกลัวมากแต่เธอก็ทำได้เพียงกั้นใจเอาไว้ขณะนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นเพราะฝั่งของอากินที่มาถึงกำลังสะเดาะกลอนประตูฆาตกรจึงเดินออกไปเช็คว่าใครกำลังเข้ามาที่นี่ตัดมาทางฝั่งของอากินหลังจากที่เขาสะเดาะกลอนประตูเสร็จเขาบอกลูเซโลให้ระวังตัวด้วยเพราะภายในเป็นเหมือนเขาวงกตที่เชื่อมต่อกันคุณอาจจะเดินหลงและถูกมันเล่นงานได้แต่ลูเซโลกลับเอาปืนขึ้นมาจี้และบังคับให้เขานำทางเข้าไป ทำให้อากินโมโหเป็นอย่างมากที่พวกเขาไม่ยอมทำตามสัญญาที่คุยกันไว้ และทั้งหมดก็เดินเข้าไปข้างในโดยมีลินเป็นคนเฝ้าประตูทางเข้าซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าฆาตกรกำลังเฝ้ามองอยู่มันได้หยิบหน้ากากมาใส่และแอบย่องไปฆ่าคนที่เฝ้าประตูจนเสียชีวิต ลูเซโลเขาพยายามติดต่อไปหาลินแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับขณะนั้นจู่ๆก็มีคนพุ่งเข้ามาทำร้ายพวกเขาแพทจึงใช้ปืนยิงใส่ก่อนจะเข้าไปตรวจดูศพและพบว่าคนที่เธอฆ่าถูกฆาตกรจับมาทรมานจนเสียสติแถมมันยังทดลองอะไรบางอย่างและขังไว้เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยง ขณะที่คุยกันฆาตกรที่แอบดูก็จะเปิดกรงทั้งหมดออกทำให้คนที่ถูกขังเข้ามาทำร้ายพวกเขา ทุกคนก็ได้กระหน่ำยิงใส่แต่ด้วยจำนวนที่เยอะเกินไปพวกเขาจึงรีบออกไปจากห้องนี้ เมื่อแผนไม่ตรงตามที่วางเอาไว้ลูเซโลจึงหยิบโทรศัพท์จะโทรแจ้งตำรวจแต่เขาก็โทรไม่ได้เพราะที่นี่ฆาตกรได้ตัดสัญญาณโทรศัพท์และสาเหตุที่พวกเขาไม่แจ้งตำรวจตั้งแต่แรกก็เพราะลูเซโลต้องการจะฆ่าฆาตกรให้ตายเพราะถ้าตำรวจมาจับเองมันอาจจะแค่ถูกจับและยังมีชีวิตอยู่ ทางฝั่งของเอเลนาเธอหาทางออกจากห้องจนเจอเข้ากับช่องระบายอากาศพอขึ้นมาเธอก็เจอกล่องใบหนึ่งที่มีเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือเอเลนาจึงเปิดกล่องเพื่อช่วยเธอซึ่งผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าแอบบี้จากนั้นเอเลนาก็ชวนเธอออกไปจากที่นี่ ด้านพวกของอากินทั้งหมดเดินสำรวจจนมาถึงห้องหนึ่งที่มีกล่องถูกเปิดเอาไว้ภายในห้องมีรอยเท้าที่เปื้อนเลือดเดินไปทั่ว ขณะที่กำลังคุยกันก็ได้มีชายปริศนาโผล่มาเขาขอร้องให้ทุกคนช่วยก่อนจะบอกว่าเขาทำไม่ได้ลูเซโลก็งงในสิ่งที่ชายคนนี้พูดจึงถามกลับไปว่าคืออะไร แต่แล้วระเบิดที่ติดอยู่ในคอของชายปริศนาก็ระเบิดขึ้นเพราะเขาถูกส่งมาเป็นเหยื่อล่อแต่ก็โชคดีที่ลูเซโลหลบทันหลังจากที่ระเบิดทำงานกับดักของฆาตกรที่อยู่บนเพดานก็พุ่งลงมาเสียบร่างของดีจนเขาเสียชีวิต อากินเลยอาศัยจังหวะที่คนอื่นกำลังตกใจหลบหนีเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่ไฟในห้องมันกระพริบ ฆาตกรจึงอาศัยความมืดย่องเข้ามาทางด้านหลังของเขาแต่อากินก็ไหวตัวทันทำให้เขาหนีออกไปได้ เอเลนากับแอบบี้ทั้งสองเดินมาถึงห้องหนึ่งที่มีกับดักขวางทางอยู่จู่ๆแอบบี้ที่สังเกตเห็นเครื่องช่วยฟังของเอเลนาก็พูดขึ้นมาว่าฆาตกรมันชอบตัวเธอคุณไม่แข็งแรงพอและจะไม่มีวันมาแทนที่ฉันได้จากนั้นเธอก็เริ่มสติแตกและโวยวายเสียงดังทำให้ฆาตกรตามมาจนเจอมันไล่ตามเอเลนาไปแต่เธอก็เอาตัวรอดจนสามารถหนีไปได้โดยการแอบขึ้นไปหลบในช่องระบายอากาศ ส่วนอากินหลังจากที่เขาออกมาจากห้องนั้นเขาเดินหลบพวกลูเซโลโดยการเข้าไปแอบในช่องทิ้งขยะพอวอลลี่เดินผ่านเขาก็เดินเข้าไปในห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยผลงานของฆาตกร ซึ่งมันได้นำชิ้นส่วนของเหยื่อมาต่อเพื่อให้ดูเหมือนสัตว์ที่มันชอบขณะนั้นเขาก็เดินไปเจอหญิงคนหนึ่งที่ถูกมันจับมาสะสมเธอได้ขอร้องให้อากินช่วยแต่ฆาตกรมาเดินเข้ามาในห้องทำให้อากินต้องรีบไปหลบด้วยความรำคาญฆาตกรจึงใช้มีดปาดคอของเธอจนเสียชีวิตพอมันเดินออกไปแล้วอากินก็เข้าไปอีกห้อง จู่ๆพวกของลูเซโลก็เข้ามาทุบจากด้านหลังขณะที่กำลังจับตัวอากินฆาตกรที่อยู่ข้างบนก็ใช้ตะขอเกี่ยวหัวของวอรี่ก่อนจะกระโดดลงมามันได้เข้าจู่โจมลูเซโลกับแพทซึ่งทั้งสองก็ไม่ทันตั้งตัวทำให้แพทถูกฆาตกรจับไป แถมมันยังเอาปืนของลูเซโลไปอีกด้วยเขาจึงหยิบปืนอีกกระบอกยิงใส่แต่ฆาตกรมันหนีไปเร็วมาก อากินก็ได้ชวนเขาออกไปจากที่นี่เพราะขืนอยู่ต่อพวกเราอาจจะกลายเป็นของสะสมของมันแต่ลูเซโลก็บอกว่าเขาจะตามหาเอเลนาให้เจอและจะไม่ยอมออกไปมือเปล่าขณะที่คุยกันแอบบี้ก็ได้โผล่มาเธอบอกทั้งสองไปว่าเธอรู้ว่าเอเลนาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเธอจะพาไปแต่มีข้อแม้ว่าพวกเขาต้องพาเธอหนีไปด้วยแอบบี้พาทั้งสองมาถึงห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยหุ่นรองเสื้อขณะนั้นเสียงของแพทก็ดังขึ้นเธอร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดลูเซโลจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยแต่พอไปถึงเขากลับพบว่ามันเป็นกับดักมีเพียงแค่ศพของลินที่ถูกวางระเบิดเอาไว้เขาจึงรีบออกไปจากห้องนั้นก่อนที่มันจะระเบิดซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เอเลนาเดินมาเจอเข้ากับแพทที่ถูกจับอยู่เธอจึงรีบเข้าไปช่วยพวกของอากินที่หนีออกมาก็เดินมาเจอทั้งสองเมื่อเอเลนาเห็นแอบบี้เธอก็บอกพวกเขาว่าแอบบี้ไม่ปกติแต่ทุกคนก็ไม่ฟังที่เธอพูดขณะนั้นอากินได้ส่องดูช่องระบายอากาศที่มองทะลุเห็นข้างนอกเขาเจอคนไร้บ้านที่กำลังยืนผิงไฟจึงได้ขอปืนกับลูเซโลที่มีกระสุนเหลือเพียงแค่สองนัดและตัดสินใจยิงใส่คนพวกนั้นคนอื่นก็งงในสิ่งที่เขาทำก่อนที่เขาจะอธิบายว่าเดี๋ยวพวกนั้นก็จะโทรแจ้งตำรวจและก็เป็นไปตามแผนครับตำรวจได้มาที่จุดเกิดเหตุอากินจึงใช้กระสุนนัดสุดท้ายยิงใส่เพื่อให้พวกเขารู้ตำแหน่งทันทีที่ฆาตกรเห็นว่าตำรวจกำลังปิดล้อมและจะเข้ามาที่นี่มันก็รู้สึกโกรธจึงหยิบเอาปืนและออกไปตามล่าคนที่เหลือ ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันแอบบี้ก็มีท่าทีแปลกๆเธอเดินไปล็อกประตูเอาไว้พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าฆาตกรมันชอบเธอพวกแกทั้งหมดต้องตายจากนั้นเธอก็วิ่งไปที่กล้องวงจรปิดก่อนจะตะโกนบอกฆาตกรด้วยความโมโหแพทจึงชกไปหนึ่งหมัดทำให้แอบบี้เสียหลักไปโดนกับดักจนเสียชีวิต และไฟก็ดับลงฆาตกรก็ได้โผล่เข้ามาพร้อมกับหมาอีกสองตัวเมื่อเห็นศพของแอบบี้มันก็ได้เปิดฉากยิงใส่พวกของอากินแต่กระสุนก็ไม่โดนใครมีเพียงหมาของมันที่เสียชีวิตจากนั้นฆาตกรก็เข้าไปจับตัวเอเลนาก่อนจะออกไปจากห้อง อากินจึงรีบบอกคนอื่นให้ตามไปช่วยเธอแต่จังหวะที่หลบกระสุนลูเซโลได้เผลอไปโดนกับดักของฆาตกรทำให้เขาไปไหนไม่ได้เพราะถ้าเขาดึงมือออกกับดักก็จะทำงานเขาจึงบอกให้ทั้งสองรีบตามเธอไป แพทกับอากินตามไปจนเจอเข้ากับเอเลนาที่ถูกจับอยู่บนเตียงพวกเขาจึงรีบเข้าไปช่วยโดยลืมคิดไปว่านี่เป็นกับดักทันทีที่เข้าไปกรงขนาดใหญ่ก็ร่วงลงมาขังทั้งสามเอาไว้ โดยครั้งนี้ฆาตกรมันวางแผนจะเผาทุกคนไปพร้อมกับที่นี่เพื่อทำลายหลักฐาน อากินจึงถ่วงเวลาโดยการด่าและท้าให้มันต่อสู้กับเขา แต่ฆาตกรมันก็ไม่สนใจ มันเดินไปจุดชนวนก่อนจะหนีออกไปจากห้อง ส่วนคนที่โดนขัง พวกเขาก็พยายามเอื้อมมือไปปลดล็อก แต่ก็เอื้อมไม่ถึงครับ ด้วยความที่ไม่มีทางหนีแล้ว อากินจึงถอดเฝือกที่แขนออก เขายื่นมือออกไปข้างนอก พร้อมกับบอกให้เอเลนาช่วยหักแขนของเขาที เธอจึงเหยียบเข้าไปที่แขนจนหัก จากนั้นอากินก็เอื้อมมือไปปลดล็อกจนออกมาได้ เมื่อแพทปฐมพยาบาลให้อากินเสร็จ ทุกคนก็รีบหาทางออก จู่ๆฆาตกรก็ได้แอบมาข้างหลัง มันใช้มีดแทงใส่แพทพร้อมกับเข้าไปทำร้ายอากิน ขณะที่เขากำลังจะถูกมันฆ่า ลูเซโลก็เข้ามาช่วยเขาไว้ทัน ทั้งสองได้เข้าต่อสู้ แต่ด้วยความที่ลูเซโลบาดเจ็บอยู่แล้ว ทำให้เขาสู้มันไม่ได้ ก็จะถูกแทงจนเสียชีวิต อากินเลยใช้จังหวะนั้นหยิบเอามีดแทงใส่ฆาตกร และด้วย skill พระเอกทำให้อากินจัดการมันได้ ถึงขนาดที่เขาโดนมีดแทงเข้าที่หน้าก็ยังไม่เป็นอะไร เขาโยนฆาตกรลงไปในช่องทิ้งขยะที่เต็มไปด้วยซากศพและถังน้ำมัน จากนั้นเขาก็จุดไฟเผา ด้านตำรวจพวกเขาได้เรียกกำลังเสริมและตรวจดูรอบๆ ขณะนั้นเอเลนาที่อยู่ตรงประตูทางออกก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ พวกตำรวจจึงรีบพังประตูเข้ามาช่วย ส่วนอากินที่เดินกลับมาหาเอเลนาเขาพบว่าเปลวไฟได้ขวางทางเขาเอาไว้ ในขณะที่เขากำลังนั่งทำใจรอความตาย เอเลนาก็ได้เหลือบไปเห็นตู้กระจกของฆาตกร ซึ่งภายในเต็มไปด้วยน้ำ เธอจึงเอาเหล็กฟาดจนแตก ซึ่งน้ำที่ไหลออกมาก็ช่วยดับไฟ ก่อนที่เอเลนาจะเข้าไปช่วยอากินและรีบวิ่งออกไปข้างนอก ด้านปีเตอร์ที่มาถึง เขาก็รีบเข้าไปกอดลูกสาวด้วยความเป็นห่วง ส่วนอากินเขาเดินดูศพที่ตำรวจนำออกมาจากที่เกิดเหตุ และเขาก็เจอแค่เพียงหน้ากากของฆาตกรเลยทำให้รู้ว่ามันยังไม่เสียชีวิต ต่อมาที่บ้านหลังหนึ่ง หนังได้เผยให้เห็นชายปริศนาที่กำลังเดินเข้ามาในบ้าน โดยภายในเต็มไปด้วยแมลงที่เขานำมาสะสมเอาไว้ เขาเดินไปปิดวิทยุก่อนจะเดินกลับขึ้นไปที่ชั้นบน ขณะนั้นจู่ๆเสียงวิทยุก็ดังขึ้น เขาจึงลงมาปิดพร้อมกับหยิบเอามีดมาป้องกันตัว เมื่อเดินไปถึงกลางห้อง เขาก็ได้เจอกล่องสีแดงว่างอยู่ และอากินก็โผล่มา เขาใช้ปืนจ่อหัวชายคนนี้พร้อมกับบอกให้หันกลับมาที่เขา ซึ่งชายคนนี้ก็คือฆาตกรนั่นแหละครับ มันได้ถามอากินว่ามาที่นี่เพื่อจะฆ่ามันใช่ไหม อากินก็บอกว่าไม่ แต่เขาจะทรมานก่อนที่จะฆ่า แกจะได้รู้ถึงความเจ็บปวดทุกอย่างเหมือนที่แกทำกับคนอื่น จากนั้นอากินก็ผลักมันเข้าไปในกล่องแล้วล็อกเอาไว้ และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง คะแนน และ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากเว็บมะเขือเน่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ